เคยบอกไปนะครับทุกการแข่งขันทุกสนามคือการพัฒนาครับพัฒนาทั้งนักกีฬาพัฒนาทั้ง โค้ชพัฒนาทั้ง พ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็กองเชียร์ ผู้จัดด้วย ใครจะไหวใครจะปล่อยก่อนนะครับ18-10ครับ8แต้มครับเขาออกไปอีกแล้วครับ2แต้มนะครับ เหนื่อยทั้งหมดครับไม่มีใครไม่เหนื่อยทั้งกองเชียร์ทั้งนักกีฬาแล้วก็โค้ชนะครับรวมถึงผู้ส่งกำลังใจมาผู้สนับสนุนทางบ้านด้วย ทุกๆช่องทางออนไลน์นะครับ มา19-10ครับ เกมนี้ไม่มีลุ้นต่อเลยครับเกมที่3นะครับครึ่งหลังของเกมที่3นะครับ19-10ครับ9แต้มครับ ไม่ง่ายครับ <laughs> อ้าวได้ง่ายๆเหมือนกันครับ เปลี่ยนส่ง 11-19ครับ สวยครับ 1-3ครับ การแข่งขันเริ่มขึ้น แบบเบาๆแต่เน้นๆนะครับ นักกีฬา ทั้งสองฝั่ง ก็ผ่านมาหลายวันนะครับวันนี้ ทางมีล่าเองกับ มีญ่าเนี่ยก็ผ่านมา2แมตช์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พลังงานก็คงจะต้อง บริหารจัดการดีๆครับ เยี่ยมครับ 2-3ครับ เราลุ้นเราเชียร์นะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ขอบสนามครับ ส่วนในสนามก็จะเป็นพี่วินนะครับ จากสโมสร JP Academy นะครับ นี่ฮะสไตล์เขาครับ ไม่เป็นไรเอามา 4-3ครับ แบมครับ แบม พิตัส มิล่าเบิ้ลครับก็มีความคาดหวังกันนะครับว่าจะผ่านไป ทุกคนแล้วครับที่มาอยู่รอบ ดีครับต้องเร็วครับต้องเร็วเร็วแล้วแหละ